เล่นใหญ่มาก อ๋อ จะให้น้องพลทหารเป็นหูเป็นตาให้ตายแน่หมดกองร้อย
ใช่ อ่า
กระดิกไม่ได้เลยนะ ครับ ถ้าเห็นหมูเท่ที่อื่นก็ทักมาได้นะ
ครับครับ
โอเคไหม
หมูเท่ก็ไฮไลท์ก็นี่อ่ะไอ้ลิ หมูเท่ไฮไลท์ก็นี่อ่ะ
พี่พรุ่งนี้หนูเลี้ยงเมซอนนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะทำคอนเทนต์นะคะ ตอบแทน เพื่อนบ้านนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เพื่อนบ้านเป็นหูเป็นตาให้นะคะ โดยการที่เราจะไปหน่วยฝึกแล้วก็แจกน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนนะคะ เป็นเพื่อนบ้านที่ดีเนาะ <laughs> ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นหมูเท่แล้ว นี่ นะคะ อะไรคะ
ฮะ
คุณมาทำอะไรคะ
มาเอาสปอนเซอร์ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สปอนเซอร์
อันนี้ของเพื่อนของเพื่อนคุณครับ
เหรอ
ไม่ใช่ของคุณครับ
เรากินไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับ
อ๋อไม่ได้แล้ว
<laughs> เดี๋ยวมายกช่วยหน่อยดิ
โอเคโอเค
โอเค เฮ้ย เปิดประตูดีๆดิ โอ้โห หลอนไปหมดแล้ว หลอนไปหมดแล้ว
ไง อะไรวันนี้
ให้เวลา 10 วิครูทหารหายไปจากสนาม10
วันนี้นะคะ
เดี๋ยว
9 8 7
ไปแล้ว
5 4 3 2 1
วันนี้เราจะมาตอบแทนเพื่อนบ้านนะคะ ที่เป็นหูเป็นตาให้หมูเท่ <laughs> รุ่นพี่รุ่นน้องเขาฝึกหนักใช่ปะ
โอเคครับ
เราก็จะเอาแบบน้ำที่แบบดีๆนะคะ ให้พี่เขา
มาครับพี่มาครับคนละขวดนะครับ เอาไปพี่พันธุ์พี่เอาไป
ต้องเป็นวัน
ยังไงบ้านวะให้เพื่อนบ้านวะ
นี่ค่ะให้เพื่อนบ้านนะคะ เอาเลยค่ะหยิบเลย
ขอบคุณครับ
ฝากหมูเท่ด้วยนะคะ
อื่นทหารไหม
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ เนี่ยมาวันนี้ครับใครจะเสียครับวันนี้
เล่นใหญ่มาก
เป็นใหญ่ไหม
อ๋อ จะให้น้องพลทหารเป็นหูเป็นตาให้ตายแน่หมดกองร้อย
ใช่ อ่า
กระดิกไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลย
<laughs>
เอาต้องแบกมาให้น้องใช่ปะ หรือว่าให้น้องมาเอา
เดี๋ยวให้ หมูแอมแบกได้ไหม
ได้ ช่วยน้อง ไปแล้ว
ครับหมวกขาดครับ หมวกขาดเอาหมวกเนี่ย เอาของ เอาเนี่ยเอาไปได้ก่อนเนี่ย
ครับ ครับ ถ้าเห็นหมูเท่ที่อื่นก็ทักมาได้นะ
ครับครับ
โอเคไหม
ครับ
โอเค
นี่
ครับ
ครับ ใครจะเล่นบ้างเนี่ยใครจะเล่นบ้างเนี่ยเอาเลย
ครับ อันนี้ก็มาขอบคุณ FC นะที่
ใช่ขอบคุณพี่พี่พี่ข้างบ้านนะคะ
นี่ทีมงาน
ทีมงานนะคะ ที่ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ไม่แต่จริงๆก็ขอบคุณที่แบบว่าช่วยถ่ายคลิปนะคะ
นี่
แล้วก็เป็นแบบว่า กองแตกให้ ตัวปั่นไม่รู้ปั่นจริงหรือเปล่า
ตัวกองแตกไหมนะครับเนี่ย
พี่เรื่องจริงวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์กว่านี้อีก
ไม่วันนั้นที่เขาถามว่าเรื่องจริงหรือว่าพูดเล่น
เรื่องจริง อ๋อเรื่องจริงเรื่องจริง
เรื่องจริงเหรอ
นี่คนนึงนี่
นี่เหมือนกัน
เรื่องจริงไหมครับวันนั้นนะครับ
รถคันขาวพี่เรื่องจริงหรือว่าคอนเทนต์
ผมเป็นคนกลาง
<laughs>
จริงครับเมื่อวานก็เรื่องจริงเหมือนกัน
ไม่ว่าเรื่องจริงกันดิ
ใช่ไหมคะ
ครับเมื่อวานนี้พี่ดูคลิปน่ะ
ที่เรา
แกกลับตั้งนานแล้วคือบอกว่าพี่เทพไปไหน
อ๋ อใช่ใช่ใช่
แกกลับก่อนกลับตั้งนานแล้ว
ใช่แอบเข้าไปดูไลฟ์หมอเบียร์นะคะ
ว่า
แต่เธอบอกเธอกลับบ้านแล้วยังไม่เห็นเธอเลย
ทีมงานดีเหลือเกิน
แต่ละคนนะคะเนี่ยค่ะก็ทีมงานนะคะส่วนหนึ่ง ก็ขอบคุณพี่ๆนะคะวันนี้ก็มาเลี้ยงน้ำนะคะ เป็นไงฮะหมูเท่ มีคนเป็นหูเป็นตาให้ทั้งกองร้อยนะคะบอกเลย
ต้องแซ่บเย็นสบายเหลือเกิน
เฮ้ย เปลี่ยนเรื่องไม่ใช่นะคะ เป็นรู้เรื่อง
หมูที่ก็ไฮไลท์ก็นี่อ่ะไอ้นี่ หมูที่ไฮไลท์ก็นี่อ่ะ ไอ้เมซันมรแก้วต่อมือ
ให้อะไร
เมซันตัวละแก้วต่อวันนะ
ให้ทำไม
ก็ห้ามบอกความลับกับหมูแอมไง
ก่อนรับอะไร
ไม่มีความลับอะไรก็ไม่รู้ แอมให้แค่นี้เนี่ยยังแพ้อยู่นะนี่ยังแพ้นะนี่
อ๋อ พี่พรุ่งนี้หนูเลี้ยงเมซอนนะ